ดีค่ะเอแมว ตำพริกดองนะคะ พริกน้ำส้ม ใช้พริกเกี้ยวนะคะสองโล หัวน้ำส้มสองขวดนะคะน้ำตาลเนอะน้ำตาลโลหนึ่งเกลือสองตุ้ง น้ำสองลิตร แต่แม่บอกได้คำเดียวว่าเปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวจี๊ดนะคะ สูตรนี้สูตรเปรี้ยวตาเม็ดนะคะ ไก่เมารับรองได้เลยให้ตาแจง แต่แมวแก่หั่นนะคะแก่ ซอยเป็นบอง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 ปีเศร้าก็ดองเอง สูตรนี้สูตรจี๊ดจ๊าด ใครกินน้ำส้มเจ้านี่รับรอง อุ้ยตองเตี้ย บอกกันหนึ่งขนาดโบเมากินหนังตาแจงเลย ขนาดว่าเราใส่กึ่งจอนนี่ อย่างเปรี้ยวอุ้ยแต่โบเมาใส่ตรงรำโจร ใส่ในข้าวต้มหรือว่าโจ๊กนะคะ แต่ว่าอร่อย ตามรสเปรี้ยวเค็มหวาน แต่ก็วันกว้านหนึ่งสิบสิบโลดอง พอต้องใส่ตุ้งง่ายกว่ากัน ตอนนี้ไม่ใส่เลย เจอน้ำส้มตุ้งแต่ถ้าว่ากินที่ร้านก็คือจ่ายน้ำส้มนี่ ถ้าลูกค้าเจ้าประจำเขาก็ก็เพราะว่าเขาติดใจ น้ำส้ม รสชาติจี๊ดจ๊าด บอกได้คำเดียวว่าเปรี้ยวเปรี้ยว แต่ยังคงความอร่อย น้ำส้มสองขวดนะคะน้ำตาลโลนึงแล้วก็น้ำ เกลือ น้ำ น้ำก็สองขวดขวดลิตร สูสูตรนี้สูตรจี๊ดจ๊าด ตึงพริกตึงใจ เดี๋ยวเราก็มาแล่ตอนยายแมวหั่นสักอีกแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ สูตรนี้เหมาะสำหรับกับวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นเดี๋ยวว่า ขี้เมา ถ้าพอโตน้ำต้มเจ้านี่ไปแล้วโอ้ยตาแจงเลยนะคะ ตาแจงเลยแหละ วัยรุ่นชอบแต่ว่า พอมันเปรี้ยวได้ใจ เปรี้ยวจริงให้แมวแมว ต้องเปรี้ยว แต่กินร้อยนะคะวัยรุ่นชอบ กันแก้วงั้นแม็ดนะ คนหนึ่งใส่อย่างน้อยสามจอนจ้านะคะ คิดแล้วว่า ขนาดไหนถ้าเรากินกึ่งจอนจ้าก็โอ้ย แต่นี่คนหนึ่งอย่างน้อยแต่ว่าเมาเมาน้อยน้อยก็สามจอนจ้าหรือว่าเซ่จอนจ้า คิดว่าตาแจ้ง สูตรนี้เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นก็ต้องแดง